ทางลับหลังหอพักเราเป็นทางลัดสุดเปลี่ยวแต่สะดวกดี ช่วงแรกก็ใช้ปกติทุกวัน พอเริ่มเข้าหน้าฝน สภาพมันเริ่มดูรกขึ้น บางทีก็ได้กลิ่นแปลกๆ โชยมาเหมือนดอกไม้เหี่ยวๆ ปนกับกลิ่นสาบหมา พอตกกลางคืนเท่านั้นแหละ เราเริ่มได้ยินเสียงเหมือนคนลากเท้า ดังแหวกพุ่มไม้ตามหลังมาตลอดทาง พอหันไปมองก็ไม่เจออะไรเลย คืนนั้นเราวิ่งสุดชีวิต พอพ้นทางลับได้ก็หอบแฮกๆ ตัวสั่นไปหมด ไม่กล้าหันกลับไปมอง เช้าวันรุ่งขึ้นเราเลยเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนเราหน้าซีด บอกว่าทางนั้นมันคือที่ทิ้งศพเด็กเมื่อสิบปีก่อน จากวันนั้นเราไม่เคยเหยียบย่างเข้าไปในทางลับนั้นอีกเลย ทุกวันนี้เวลาเดินผ่านหลังหอพัก ยังได้ยินเสียงลากเท้าเบาๆ มาตามลมอยู่เลย ไม่รู้ว่าน้องเขาหาทางกลับบ้านไม่ได้ หรือว่ายังติดอยู่กับทางลัดนั้นกันแน่